Hello everybody, welcome to English Level Up
Level สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง
และน้องๆที่น่ารักทุกคนพบกับรายการ English Level Up
English ครูพี่แนท
ครูพี่นุ่น
มาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆทุกๆคนแล้วค่ะ
เอ๊ะครูพี่นัทเป็นอะไรคะเนี่ย หน้าตาดูเหนื่อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ครูพี่นุ่นช่วงนี้นะคะ ครูพี่แนทเหนื่อยมากเลย งานเยอะมากๆแล้วก็ไม่ค่อยได้นอนเลยค่ะ
อุ๊ยไม่ได้นะคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ครูพี่แนทเนี่ยอาจจะล้มหัวฟาดพื้นถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ
Why? ครูพี่นุ่นค่ะ I'm too young to kick the bucket. ครูแนทยังเร็วเกินไปที่จะตายนะคะ ครูพี่นุ่น
คิกอะไรคะครูพี่แนทจะเตะอะไรคะเนี่ย
คำว่า kick the bucket นะคะ แปลว่าเสียชีวิตนั่นเองค่ะครูพี่นุ่น ดังนั้นวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นเนี่ยจะมาชวนน้องๆค่ะ ไปรู้จักกับสำนวน แล้วก็คำที่เกี่ยวข้องกับคำว่าเสียชีวิตกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นก็จะชวนน้องๆไปพบกับรายการ Chris Jobs และน้องๆอย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าเสียชีวิตกันอยู่ที่ตรงประโยคไหนบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ สวยจังเลย
Welcome, welcome, sir.
I have bad news.
What?
You know my gig that I told you about? Well, she passed away.
Uh-huh. She passed which way?
Yeah, she passed that way. Huh?
Huh?
No, she died.
She died. และแล้ว นางก็ตาย
กุ๊กไม่ใช่ละคร So pass away ไม่ได้แปลว่าผ่านไปทางนู้นผ่านไปทางนี้ pass away แปลว่าเสียชีวิต die ก็แปลว่าตายนั่นเอง
อ๋อพี่คริสคะแล้วถ้าเกิดจะบอกว่าแสดงความเสียใจกับเขาด้วยต้องพูดยังไงอะคะ
อ่ะ ก็ต้องบอกว่า sorry to hear that
อ๋อ Oh sir, sorry to hear that. <laughs>
So actually, I need to buy a wreath.
Lead.
No, no, not a reed. A wreath.
ไอ้คำว่าพวงหรีดที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้รู้ไหมมันมาจากภาษาอะไร มาจากภาษาอังกฤษ
อ้าวเหรอคะ
แต่ถ้าไปออกเสียง reed เนี่ย reeds เนี่ยภาษาอังกฤษมันแปลว่าต้นอ้อนี่มันยาวแล้วมันก็ฟูๆอยู่ตามน้ำตามคลองอย่างนี้เข้าใจไหมแต่ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก
ค่ะ
wreath กันให้ต้องให้เกียรติตัว th หน่อย wreath แต่บ้านเราก็ออกเสียงไม่ได้ก็เป็นพวงหรีดก็เลยกลายเป็นหรีดฝรั่งก็ฟังเป็นต้นอ้อเข้าใจไหม
อืม
อ๋อ sir wreath
Read. <laughs>
Yes.
When is the dead people party?
Dead people party.
เขาเรียกว่า funeral โธ่ dead people party แปลตรงตัวอย่างนี้ funeral แปลว่างานศพ
When is the funeral?
Oh, just a few days. What kind of flowers can you put in the wreath?
Oh, many kind of flower. Ah.
นี่ Do you want this one? เบญจมาศ
Benja who?
Mom mom mom.
Mom? Who's mom? My mom? What mom? What?
แม่ใครเนี่ย
ไม่รู้ไม่แม่ไม่มีแม่ แต่ดอกเนี้ยเขาเบญจมาศเขาเรียกว่า mum ไงคะ
รู้ไหมว่าทำไมเราถึงเรียกว่ามัมมาจากชื่อเต็มๆคือ chrysanthemum
อะไรนะคะ
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อคริส
คริสสมมติวันนี้พี่มากับแม่ใช่ไหม Chris and the mum พูดดิ
คริส and the mom.
แล้วพูดเร็วๆพูดสิ
คริส and the mom.
chrysanthemum
อ๋อ this one Chris and the mom.
Oh, chrysanthemum. And what else?
อ๋อเอ่อ oh shit.
ฮะ
Oh, shit?
ฮะพูด
Shit, what?
ไปหยิบมาให้ดูดีกว่าไป
โอเค โอเค This one.
Orchids.
Okay.
Yeah, good. And what else?
This one ทานตะวัน
Oh, sunflowers.
Yes, sunflower.
ก็รู้อยู่แล้วนี่เนาะ
<laughs> And we also have Riri Riri.
Really? Really what?
สำเนียงไทยก็ได้พูดไปเลย
And we also have Lily.
Oh, lilies. Why didn't you just say that in the first place?
<laughs> Lilies.
Nice, nice.
This is a bouquet for your wife.
โอ้
<laughs>
ออกเสียงช่อดอกไม้ถูกนะ bouquet จากเทปที่แล้ว
Yes.
bouquet
And how about the wreath?
Don't worry, sir. We will arrange it and deliver it to the temple for you.
Oh, okay, thank you very much. And please tell me, for a Thai funeral, do I need any other flowers or anything else for the ceremony?
Something.
เขาถามว่าจะไปงานศพไทยเนี่ยต้องมีดอกไม้อื่นๆอีกไหมที่จะไปไหว้พระไหว้นู่นไหว้นี่อย่างเงี้ย
มีสิคะนี่ไง
อะไรอ่ะ
นี่ไง โอ้ยดีนะเนี่ยที่ร้านมี นี่ jasmine
Jasmine Garland
Jasmine garland
Oh,
and ดาวเรือง
no, huh? No, what?
Star
Marigold Marigold
Marigold.
Oh, marigold. Okay, I'll take these as well. Oh, by the way, do you have any peonies?
เพียพีอะไรนะคะ
Oh, never mind. I'll just take these. คุยแล้วมันเพลียจริงๆ
อ๋อ <laughs> Thank you, sir.
<laughs> All right, see you.
โอเค bye. โอ้ยหนูแล้วเหนื่อยจริงๆเลยกับภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่เห็นจะต้องใช้ไม่เห็นจำเป็นเลยลูกค้าฝรั่งก็ไม่ได้มาบ่อยๆ จะพูดทำไมจะหัดพูดทำไมก็ไม่รู้เหนื่อยก็เหนื่อยเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
ทางนั้นพี่ถามไปนิดนึงไหมลิลลี่ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ลิลลี่
ทิวลิปภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ทิวลิป
ดอกคาร์เนชั่นภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ก็ต้องเรียกว่าคาร์เนชั่นสิคะ
ดอกลาเวนเดอร์ภาษาไทยเรียกอะไร
ก็ลาเวนเดอร์ไง
ก็ลาเวนเดอร์ก็เห็นไหมล่ะว่าภาษาอังกฤษเราก็ใช้อยู่แล้วเห็นไหมแต่เราจะเอาแต่ภาษาอังกฤษที่เรามาทับศัพท์อย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องหัดขยายแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมไม่ใช่ใช้อะไรเดิมๆใครจะรู้อีก5 ปีฝรั่งมาเต็มประเทศเต็มร้านเต็มบ้านเต็มเมืองเงี้ยเราจะได้ขายดิบขายดีก็ได้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ Chris Jobs น้องๆ เจอคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่าเสียชีวิตกันหรือเปล่าเอ่ย
ครูพี่เนเจอร์นะคะ อยู่ในประโยคที่บอกว่า she passed away แปลว่าเธอเสียชีวิตแล้ว
น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า pass away นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่าเสียชีวิต มาดูที่คำแรกนะคะน้องๆคำว่า die เป็น verb ค่ะน้องๆ แปลว่าตายหรือเสียชีวิตนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น his dog died last week สุนัขของเขานะคะตายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า die เป็น verb ค่ะ แปลว่าตาย
ส่วนคำว่า pass away นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่าตายหรือเสียชีวิตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น he passed away peacefully in hospital เขาเสียชีวิตอย่างสงบในโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนคำว่า kick the bucket นะคะน้องๆ แปลว่าตายหรือเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น her uncle kicked the bucket แปลว่าลุงของเธอนะคะเสียชีวิตแล้วนั่นเองค่ะ
โอ้โห แล้วแท็บ English Level ของเรานะคะ น้องๆ ก็ได้เติมพลังกันมาขั้นหนึ่งแล้วค่ะ จากการได้ทราบว่าคำว่าเสียชีวิตเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นจะชวนน้องๆไปพบกับรายการ
Spirit of Asia
และน้องๆอย่าลืมสังเกตคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าเสียชีวิตนะคะ ว่าจะอยู่กันที่ตรงประโยคไหนบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
สุสานกวนหลิง เมืองตังหยาง เป็นอีกสถานที่ที่อยู่ในเรื่องของสามก๊ก ในตอนที่กวนอูพลาดท่าถูกฝ่ายง่อก๊กจับตัวไป หลังจากเสียเมืองเกงจิ๋วและถูกประหารชีวิต มีเพียงร่างของกวนอูเท่านั้นที่ฝังอยู่ในสุสานนี้ ส่วนศีรษะนั้นอยู่อีกที่หนึ่ง เป็นเพราะเหตุใดกวนอูจึงถูกแยกร่างเช่นนี้
ด้านหลังคือสุสานกวนหลิง ของท่านกวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับ สัญลักษณ์ของอี้นะครับ คือความถูกต้องตามทำนองของธรรมนะครับ เป็นสุสานที่ฝังร่างของกวนอู กวนอูท่านมีสองสุสานนะครับ คือกวนหลิงที่เมืองตังหยางมณฑลหูเป่ย แห่งนี้เป็นสถานที่ท่านเสียชีวิตนะครับ จากการทำ ศึกกับง่อก๊กนะครับ ท่านแพ้ศึกของลิบองกับลกซุน ร่างของท่านถูกฝังไว้ที่ตังหยางในมณฑลหูเป่ย ส่วนอีกสุสานหนึ่งของท่านเรียกว่ากวนหลินนะครับ อยู่ที่เมืองลั่วหยางมณฑลเหอหนัน เป็นที่ฝังศีรษะของท่าน เนื่องจากในตอนที่ ซุนกวนเนี่ยรบชนะกวนอูและก็สังหารกวนอูและกวนเป๋งนะครับ ก็กลัวความผิดว่าเล่าปี่จะยกทัพมาล้างแค้น ก็จึงทำการส่งศีรษะของกวนอูไปให้ฝ่ายโจโฉ ฝ่ายโจโฉรู้ทันนะครับว่าง่อก๊กจะป้ายความผิดมาให้นะครับ ก็จึงสร้างสุสานอย่างใหญ่โตอยู่ที่ลั่วหยางและเรียกว่ากวนหลินนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ Spirit of Asia นะคะ น้องๆ เจอคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าตายหรือเปล่าเอ่ย
ครูพี่เนเจอร์นะคะ อยู่ในประโยคที่บอกว่า "It is the place he died" แปลว่าเป็นที่ที่เขาตายค่ะ
น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า die เป็น verb ค่ะ แปลว่าตายหรือเสียชีวิตนั่นเอง มาเล่นเกมกันค่ะน้องๆ ถ้าครูพี่นุ่นจะพูดว่าคุณปู่ของเขาเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ภาษาอังกฤษจะพูดว่า His grandfather passed last week ใช้อะไรดีคะน้องๆ ระหว่าง away หรือ always ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องนะคะ ต้องใช้คำว่า away นั่นเองค่ะ His grandfather passed away last week. คุณปู่ของเขานะคะเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า pass away นะคะ เป็น verb แปลว่าตายหรือเสียชีวิตนั่นเองค่ะ
แล้วถ้าครูพี่เนทจะพูดว่าเธอเสียชีวิตแล้ว ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่าอะไรดีคะน้องๆ She kicked the ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง bucket กับ basket ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องนะคะ น้องๆต้องใช้คำว่า bucket นั่นเองค่ะ She kicked the bucket เธอเสียชีวิตแล้ว น้องๆเห็นไหมคะคำว่า kick the bucket แปลว่าเสียชีวิตค่ะ
ใครตอบถูกหมดเก่งมากเลยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะโอ้โห แล้วแท็บ English Level ของเรานะคะ น้องๆ ก็ได้เติมพลังกันมาอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ จากการเล่นเกมตอบคำถามในครั้งนี้
เก่งมาก ๆ เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ กับช่วง
Better to know.
เอาละค่ะน้องๆ ช่วง Better to Know ในวันนี้นะคะ ครูพี่นัทกับครูพี่นุ่น ก็จะมาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆ ในเรื่องที่น้องๆ มักจะใช้กันสับสนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และในวันนี้นะคะคือ 2 คำนี้ค่ะ I couldn't agree less กับ I couldn't agree more นั่นเองค่ะ
น้องๆ คะคำว่า I couldn't agree less นะคะ ก็จะแปลตรงตัวได้นะคะว่าไม่สามารถเห็นด้วยได้น้อยไปกว่านี้แล้วนะคะ แปลง่ายๆ เนี่ยก็คือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนั่นเองค่ะ
ส่วนคำว่า I couldn't agree more นะคะ ก็ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยก็จะแปลว่า ฉันไม่สามารถเห็นด้วยไปได้มากกว่านี้อีกแล้วค่ะ ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆเนี่ยก็จะแปลว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะน้องๆ
มาเล่นเกมกันค่ะน้องๆ ถ้าเพื่อนเรานะคะบอกว่า the movie is awesome ฉันว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสุดยอดไปเลย แล้วถ้าเราเห็นด้วยนะคะ เราก็สามารถตอบได้ว่าอะไรดีคะน้องๆ ระหว่าง I couldn't agree less กับ I couldn't agree more ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องนะคะ ถ้าเราเห็นด้วยเนี่ยเราต้องใช้ว่า I couldn't agree more แปลว่าฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งนั่นเองค่ะ โอ้โห เท่านี้เราก็แยกว่า I couldn't agree less กับ I couldn't agree more กันออกแล้วนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ แล้วเรามาดูแท็บ English Level ของเรากันนะคะ โอ้โห น้องๆ ก็ได้เติมพลังกันมากันจนเกือบจะเต็มแล้วค่ะ อีกนิดเดียวเอง
เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น จะชวนน้องๆไปพบกับรายการมหาอำนาจบ้านนา
ตอนนี้จะมีเรื่องน่ารู้อะไรไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย
เดี๋ยวเราไปถามพี่เจี๊ยบเจ้าของสวนใบพลูแห่งนี้กันดีกว่า พี่เจี๊ยบจริงไหมอะปลูกใบพลูได้เงินเป็นล้านอะ
จริงนะคะ ต้องปลูกเยอะนะคะถึงจะรวย
แล้วที่นี่ปลูกเยอะขนาดไหนล่ะครับ
15 ไร่ค่ะ ปลูกพลูหมดเลยค่ะ
โอ้ my god 15 ไร่ นี่มันอาณาจักรใบพลู แล้วปลูกเยอะขนาดนี้ไปขายใครอะครับ มันมีตลาดรองรับเหรอ
ก็มีไต้หวัน สหรัฐ มีอังกฤษ ออสเตรเลีย
โอ้ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ว่าพลูมันเป็นที่ต้องการของทั่วโลกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห โกอินเตอร์สุดๆอะแล้วราคาล่ะ กิโลกรัมละเท่าไหร่กันครับ
ขายในกิโลกรัมละประมาณ 80-100 บาท
โอ้โห ความสนใจของผมเนี่ยพุ่งทะลุหลอดเลยล่ะ ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าใบพลูจะราคาดีขนาดนี้ แล้วขายวันหนึ่งตกกี่กิโลกรัมครับเนี่ย
500-600 กิโลกรัม ไม่รวมต่างประเทศ
แล้วถ้ารวมต่างประเทศด้วยล่ะ
ก็เป็นพัน
ว้าว วันละเป็นพันกิโลกรัมเลย แล้วใบพลูที่ขายกันเนี่ยมีกี่สายพันธุ์เหรอครับ
มีทั้งหมด 4 สายพันธุ์นะคะ ภูเขียวภาคกลาง แล้วก็มีใบพลูเหลือง พลูไต้หวัน แล้วก็ใบพลูภาคใต้ค่ะ ในส่วนนี้เราปลูกทั้ง 4 สายพันธุ์เลยค่ะ
แล้วใบพลูกับใบชะพลูเนี่ยอันเดียวกันไหมครับ
ใบชะพูมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาจะหอมๆหน่อย แล้วรสชาติเขาจะไม่เผ็ดอะค่ะ เหมือนกินใบไม้ แต่ใบไม้ใบพลูเนี่ยมันจะเผ็ด มันเป็นสมุนไพรไทยนะคะ ใบพลู
ระดับผมเนี่ยชิมมาแล้วทุกที่มีหรือใบพลูจะไม่ชิมอ่ะส่งมานี่
อันนี้ลองนะคะ
เฮ้ยบอกเลยว่าไม่น่าชิมเลยครับ ทั้งขมด้วยทั้งเผ็ดในปากด้วยแล้วรสสัมผัสอะเหมือนกินใบไม้เลยครับ เอาไปทำกับข้าวไม่ได้แล้วแน่ๆเลยแบบนี้
ทำอาหารไม่ได้
แล้วทำอะไรได้ล่ะครับ
กินหมากค่ะ
พูดถึงกินหมากนะคุณยายทั้งสองคนตอนต้นนี่ลอยเข้ามาเลยอ่ะรู้ไหมทั้งสองคนเนี่ยเจ้าของสวนรุ่นแรกเลยนะครับแล้วนอกจากกินหมากเนี่ยมันทำอะไรได้อีกนะ
มันขายได้ราคาดีนะคะ
ชัดไหมคำเนี่ยเรียกได้ว่าพืชเศรษฐกิจอะปลูกแล้วรวยอะครับ <laughs> ผมขอถามตรงๆเลยนะครับต้องการคนช่วยปลูกไหมครับโอ้ยหักอกผมแบบไม่ต้องคิดเลยเหรอ
มีแล้ว มีแล้ว อดเลยใช่ไหม
อดเลยดิครับโอ้ยหมดสิทธิ์เลยอะแล้วศัตรูหัวใจคนนั้นของผมอะเขาชื่ออะไรล่ะครับ
พี่ภูค่ะ สังเกตไหมว่าชื่อเหมือนภูเลย
ขอไปดูหน้าหน่อยเถอะว่าจะหล่อสู้ผมได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเปิดตัวมาก็อย่างเท่แล้วล่ะครับผมยอมแล้วกันครับและนี่แหละครับพระเอกของเราพี่ผู้บุคคลที่ชนะหัวใจของน้องเจี๊ยบได้ขอถามหน่อยนะครับว่าก่อนที่พี่จะมาเป็นเกษตรกรเนี่ยพี่ทำงานอะไรล่ะครับ
ผมอยู่สนามบินเมื่อก่อนทำงานอยู่สนามบินนะครับเป็นชิปปิ้งตอนนี้ผมเป็นเกษตรกรเต็มขั้นครับ
เต็มขั้นขนาดไหนพี่บอกผมหน่อยเซ
เต็มขั้นถึงขนาดที่ว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บผมก็เป็นเกษตรกรไปเลี้ยงปลาละเลี้ยงปลาเสร็จปุ๊บก็มาทำกับข้าวดูแลลูกดูความเรียบร้อยของบ้านเสร็จปุ๊บก็จะดูว่าออเดอร์วันนี้มีส่งที่ไหนบ้างขาดตรงไหนผมก็ทำเหมือนตัวเสริม
งั้นพี่ภูช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับว่าที่นี่เนี่ยปลูกพลูตั้ง4สายพันธุ์สายพันธุ์ไหนได้รับความนิยมสูงสุดล่ะครับ
สิ่งที่นิยมมันแล้วแต่ตลาดครับเราปลูกตามใจตลาดไม่มีการล้นตลาด
โฮโฮอันนี้ดีมากเลยนะครับพี่งั้นช่วยแนะนำแต่ละสายพันธุ์ให้ผมฟังหน่อยสิครับ
สายพันธุ์ที่หนึ่งนะครับก็คือภูเขียวภาคกลาง ก้านใบเหมือนคล้ายๆใบโพรสชาติจะเผ็ดกว่าทุกสายพันธุ์ภูเขียวภาคกลางทำได้หลายอย่าง 1. ตลาดศักดิ์สิทธิ์ที่ไปเซ่นไหว้ทุกวันพระจะขึ้นหิ้งใบสีสู่ขวัญภูภาคกลางสีเขียวนี่จะค่อนข้างจะใช้เยอะ
ต่อเลยพี่ต่อเลยต่อเลย
ใบพลูเหลืองก็เป็นสายพันธุ์ของภาคกลางเหมือนกันนะครับจะต่างกับใบพลูเขียวสีมันจะต่างกันลักษณะคล้ายกันแต่รสชาติพลูเหลืองจะอ่อนกว่าพลูเขียวใบพลูเหลืองนิยมกินกันครับเป็นคนแก่กินคนพม่ากินเกจิอาจารย์ชอบกิน เป็นพลูเหลือง
พอจะเข้าใจแล้วล่ะครับว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีลักษณะรสชาติและกลุ่มเป้าหมายที่ต่างกันโอ้โหมันเยี่ยมเลยล่ะครับแล้วสายพันธุ์ไต้หวันล่ะครับอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ย
ใบพลูพันธุ์ไต้หวันครับนำเข้ามาจากไต้หวันเลยสีลักษณะโครงสร้างของใบต่างจากของไทยชัดเจนครับนะครับใบจะเรียวยาวเหมือนใบโพรสชาติของไต้หวันจะอโรมาครับเบาซอฟที่สุดในบรรดาพลูทั้งหมดหอมละมุนหวาน
พูดถึงขนาดนี้แล้วสักคำงับเข้าให้ ผมว่าเผ็ดก็เผ็ดขมก็ขมนะพี่เนาะ
หวานในความรู้สึกของคนกินแต่พวกผมกินก็กัดปาก
เฮ้ยนี่หลอกให้ผมกินหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนพี่ยังไม่บอกผมเลยนะครับว่าพลูไต้หวันเนี่ยส่งออกให้ใครอะครับ
สายพันธุ์ไต้หวันปลูกเพื่อส่งไต้หวันโดยเฉพาะไม่ขายในประเทศครับ
เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าคนไต้หวันเขาชอบกินหมากกันด้วยอะ
ไม่ใช่คนไต้หวันทั้งหมดนะครับกินเฉพาะบางส่วนคนที่กินพลูก็คือพวกคนใช้แรงงานกินแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่ามีกำลังกินแล้วเพลิน
นี่แหละสาเหตุที่สร้างรายได้ให้หลักล้านเนี่ยถ้าให้ผมเดานะต้องเกี่ยวกับสายพันธุ์ไต้หวันอย่างแน่นอน
จุดที่มาเป็นพืชเศรษฐกิจก็คือตลาดไต้หวันต้องการไต้หวันโดนไต้ฝุ่นเยอะหนักมากสภาพสวนของเขาโรงเรือนของเขาพังยอดเสียหายต้นพันธุ์เสียหายจำเป็นต้องย้ายฐานมาปลูกที่ประเทศไทยนะครับลักษณะอากาศมันได้ร้อนชื้นเหมาะแก่การปลูกใบพลู
ฟังดูแล้วราคาน่าจะดีนะเนี่ยไหนบอกราคาพลูไต้หวันมาซิ
ตอนนี้ค่อนข้างจะต่ำราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ณตอนนี้ก็อยู่ประมาณโลละ200กว่าบาท
เฮ้ยแล้วช่วงราคาขึ้นล่ะ
โลละ400ก็มี
โอ้โหพี่ราคาดีมากๆแต่ว่าทำไมผมไม่ค่อยเห็นคนไทยเขาปลูกพลูกันเลยล่ะครับ
ในช่วงที่ไต้หวันไม่มีมรสุมไม่มีพายุอะครับปีหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ3เดือนนะครับของภายในประเทศเขาก็มีเพียงพอที่จะบริโภคแล้วก็ราคาไม่สูงเกษตรกรจะรับไม่ได้ว่าในช่วง3เดือนเนี่ยเขาไม่ได้ขายเขาก็เลยไม่อยากจะปลูกกันเขาอยากจะมีรายได้อยู่ต่อเนื่อง
เฮ้ยกระจ่างเลยครับพี่ภูที่พี่ปลูกไว้หลายสายพันธุ์เนี่ยก็เพื่อที่จะเอามาขายทดแทนในช่วงเวลา3เดือนนั่นนี่เองเฉียบสุดๆ ผมขอทำตัวมีประโยชน์นิดหนึ่งอยากจะช่วยเก็บใบพลูจังเลยครับมันต้องเก็บยังไงครับเนี่ย
ใช้มือค่ะ
แหมนี่ตอบด้วยความซื่อหรือจะกวนโอ๊ยกันแน่เนี่ยฮะ
เราก็เก็บแต่ใบสวยๆนะคะ หัวใจพี่นะ
ฮันแน่มาถึงก็โปรยเสน่ห์เลยนะครับ
แล้วการเก็บนะคะมีเทคนิคนิดนึงเราจะต้องแต่งต้นค่ะถ้าเกิดว่ากิ่งมันยาวแล้วเราไม่หักออกเนี่ยมันจะทำให้ใบของเขาเนี่ยไม่โตอย่างนี้นะคะเราจะเห็นว่ามันจะมีกิ่งแตกออกมาใหม่นะคะแล้วก็ หักมันออกเลยค่ะเพื่อที่จะให้กิ่งน้องเนี่ยค่ะโตมาแทนกิ่งพี่ถ้าเกิดว่าเราเอากิ่งนี้ไว้เนี่ยมันจะทำให้ ใบเล็กค่ะน้ำเลี้ยงมันไม่พอแล้วก้านมันยาวแล้ว
ต้องมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับแล้วใบพลูที่เก็บมาเนี่ยมีกี่ไซส์ครับ
คัด3ไซส์ค่ะอันนี้ใหญ่นี่ก็ภูกลางนะคะภูเล็กค่ะไซส์ที่ขายดีสุดนะคะจะเป็นไซส์กลางนะคะเพราะว่าลูกค้าทางคนเมียนมานะคะเขาก็จะเอาไปทำเป็นคำอะค่ะมีหมากมีปูนมีเครื่องเทศของเขาอะค่ะพี่ยังเคยกินเลยอร่อยนะ
แล้วอายุขัยของต้นพลูล่ะครับต้นหนึ่งอยู่ได้กี่ปีอะ
อาจจะอยู่ได้ถึง5ปี
โอ้โหอายุยืนเหมือนกันนะเนี่ยป้าพี่เหลืออีกสายพันธุ์หนึ่งอะ
ใบพลูสายพันธุ์ภาคใต้นะคะ
ต้องไปถึงใต้เลยอ่ะเปล่า
มาที่นี่ก็พอละค่ะที่นี่ก็มี อันนี้นะคะเป็นภูเขียวภาคใต้เดี๋ยวพี่เก็บให้ดูนะ ดูใบนะคะ
โอ้โห ใหญ่สุดๆไปเลยนะครับเนี่ยถ้าเทียบกับทุกสายพันธุ์
ใบใหญ่มากค่ะ
แล้วลักษณะเด่นของพลูภาคใต้ล่ะถึงกับต้องเรียกกูรูมาอธิบายเลย
พลูภาคใต้เพิ่งจะมีในตลาดได้ไม่นานมันจะมาบูมช่วงที่พลูไต้หวันขาดตลาดแล้วเผอิญพลูภาคใต้รสชาติคล้ายๆกับพลูไต้หวัน
พลูไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยอ่ะเอ๊ะตกใจอะไรอ่ะ
พลูใหญ่มากเลยอ่ะ
ส่วนพี่จริงปะเนี่ยก็เห็นมันอยู่ทุกวันเล่นใหญ่เลยนะเนี่ยดูพี่มีความสุขมากๆเลยนะครับ
ชีวิตเรามันอิสระเราไม่ต้องไปแออัดไม่ต้องไปเบียดเสียดไม่ต้องไปรถติดเราเป็นนายตัวเองเราจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะอยู่กับ ต้นไม้เขียวๆอยู่กับครอบครัวมีความสุขตรงนี้ก็พอแล้วค่ะ
แล้วเรื่องใบพลูล่ะทำไมพี่เจี๊ยบถึงมีความรู้เกี่ยวกับใบพลูเยอะขนาดนี้
เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าพ่อแม่ทำมาแบบนี้ค่ะเราสามารถต่อยอดจากพ่อแม่ได้เลยเราก็ไม่ต้องศึกษาใหม่เรานี่รุ่นที่3แล้วค่ะเพราะว่ามีย่ามีพ่อแล้วก็มาเรา
โอ้โห เรียกได้ว่าสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น แล้วนี่พี่เจี๊ยบทำพลูมากี่ปีแล้วครับ
ทำพูได้13ปีแล้วนะคะตั้งแต่อายุ21
โอ้ยังเด็กมากเลยนะทำไมถึงไม่เรียนต่อล่ะ
คือที่ไม่เรียนต่อเพราะว่าแม่เขามีน้องเขาท้องก็เลยออกมาช่วยที่บ้านทำสวนพอตอนกลางคืนเราก็ไปขายผลไม้พักนึงเราก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวก็เริ่มจากขายผลไม้นี่แล้วไปยังไงมายังไงถึงเริ่มมาขายพลูได้ล่ะครับ
ก็เริ่มจากไปขายผลไม้ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะมีพม่าค่ะเห็นว่ามือเราดำก็ถามว่าเจ๊ไปทำอะไรมามือดำเราก็บอกว่าเก็บภูเจ๊เก็บภูเหรอเจ๊เอามาขายผมหน่อยสิที่ตลาดไม่มีขายเลยก็เก็บมาให้เขา5กิโลรอบแรกนะคะแล้วรอบหลังเขาก็สั่งอีกเจ๊เก็บภูมาให้ผมหน่อยเอา15โลเลยนะงวดนี้
โอ้โหขายคล่องเลยแล้วพอไปเก็บมา15กิโลกรัมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
พอไปส่งเขาเขาไม่มาแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้
อ้าวเบี้ยวนัดเฉยเลยสั่งแล้วหายเงินก็ไม่จ่าย
เราก็เลยเอาทำไงล่ะก็เลยขี่จักรยานนะคะไปถามในตลาดดอกไม้ที่สี่มุมเมืองพี่เอาภูไหมก็มีร้านหนึ่งเอาร้านหนึ่งไม่เอาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มสั่งเพราะว่าเห็นภูของเราสวยเขาเอาไปขายแล้วเขามวนไม่เสียหายเขาก็เลยเริ่มสั่งเยอะขึ้นนะคะจาก20โลเป็น50เป็น80เป็น100อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือทั้งตลาดเป็นของเราหมดเลย
แล้วถ้าเจอคนเมียนมาคนนั้นอีกครั้งหนึ่งอยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
ทำไมสั่งแล้วไม่เอา
โอ้โห เรื่องใบพลูไทยส่งไกลไปแดนนอกนี่น่าสนใจมากๆเลยนะคะครูพี่นุ่น
ใช่แล้วค่ะครูพี่แนทว่าแต่น้องๆคะน้องๆทราบไหมคะว่าคำศัพท์เกี่ยวกับการส่งออกภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่าอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันในช่วง Word Collector
เอาละค่ะน้องๆสำหรับช่วง Word Collector ในวันนี้นะคะครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นก็จะชวนน้องๆนักสะสมคำศัพท์ทุกคนเนี่ยหยิบสมุดจดคำศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะและเราก็จะมาสะสมคำศัพท์ที่น่าสนใจกันในวันนี้ค่ะ
ซึ่งคำศัพท์ที่เราจะมาสะสมกันในวันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่าส่งนั่นเองค่ะ มาเริ่มจากคำง่ายๆกันก่อนนะคะคำว่า send ค่ะ เป็น verb แปลว่าส่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น don't forget to send me a message อย่าลืมส่งข้อความหาฉัน น้องๆเห็นไหมคะคำว่า send ในที่นี้เป็น verb ค่ะ แปลว่าส่ง
น้องๆ คะ แล้วถ้าเราอยากจะส่งสินค้าออกนอกประเทศล่ะคะคำว่าส่งออกในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไรดีคะ ถูกต้องนะคะคำว่าส่งออกนะคะในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า export นั่นเองค่ะเป็น verb แปลว่าส่งออกยกตัวอย่างเช่น our products are exported to many different countries แปลว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะถูกส่งออกไปยังประเทศต่างๆนั่นเองค่ะ
และคำว่า hand นะคะ ก็ยังเป็น verb ที่แปลว่าส่งได้ด้วยค่ะ จะเป็นการส่งด้วยมือหยิบให้ด้วยมือนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น he handed me a bag แปลว่าเขาส่งกระเป๋าให้ฉันค่ะ
น้องๆ คะ แล้วถ้าเราอยากจะส่งอีเมลต่อไปให้ใครบางคนนะคะ เราสามารถใช้คำว่า forward ได้ด้วยค่ะ เป็น verb นะคะ แปลว่าส่งต่อนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น I will forward this email to you. ฉันจะส่งอีเมลนี้ต่อไปให้คุณนั่นเองค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า forward นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่าส่งต่อ เอาละค่ะน้องๆสำหรับช่วง Word Collector นะคะ น้องๆ นักสะสมคำศัพท์ทุกคนเนี่ยก็ได้คลังคำศัพท์ไปเยอะเลยนะคะเนี่ย คราวหน้าเรามาสะสมคำศัพท์กันใหม่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะแท็บ English Level ของเรา น้องๆ ก็ได้เติมพลังกันมากันจนเต็มแล้วค่ะ เก่งมากๆเลย
เย้โอเคค่ะ คราวนี้นะคะ เราก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราได้เติมพลังกันเรื่องอะไรบ้าง คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าเสียชีวิตนะคะ มี 3 คำค่ะ คำแรกค่ะ die เป็น verb ค่ะ แปลว่าตายหรือเสียชีวิต pass away เป็น verb ค่ะ แปลว่าตายหรือเสียชีวิต kick the bucket เป็น verb เหมือนกันค่ะ แปลว่าตายหรือเสียชีวิต
I couldn't agree less แปลว่าฉันไม่เห็นด้วย I couldn't agree more แปลว่าฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
Send verb ส่ง export verb ส่งออก hand verb ส่งด้วยมือ forward verb ส่งต่อ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ English Level Up ในวันนี้สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะน้องๆ ก็ต้องหมั่นทบทวนบทเรียน แล้วก็ต้องท่องศัพท์กันอย่างเป็นประจำกันด้วยนะคะ เพราะภาษาอังกฤษถ้าไม่ท่องศัพท์เนี่ยต้องลืมแน่ๆเลยค่ะ
และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูพี่แนทมีสำนวนจะมาฝากค่ะ คือสำนวนที่บอกว่า give somebody the cold shoulder แปลว่าเมินเฉยหรือไม่ใส่ใจค่ะ ยกตัวอย่างเช่น she gave me the cold shoulder.
แปลว่าเธอเมินใส่ฉัน น้องๆ สามารถกลับมาพบกับรายการ English Level Up กันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้
English Level Up สวัสดีค่ะ